บรรยากาศเจ้าๆครับ ริมคลองน้ำดีครับน้ำไหล น้ำสะอาดมาจากน้ำตกครับ น่าเล่นครับแต่ช่วงนี้คนตกน้ำคนนักอิดแต่ว่าคนไม่ตกกันน้ำใต้จิบ เดินเรื่อยๆครับช่วงนี้ไม่ได้จนครับ หยิกเอาเนื้อไว้ไปนั้นไปนั้นครับให้ว่างตู้เปิดได้เนี่ย ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ไม่เคี้ยวไม่กินครับ <coughs> รับมั่งหยิกมั่งไม่หยิกมั่งก็ไม่เปื้อมั่งนี่ ไม่รู้แก้ไปไหนครับวัวไม่ได้จนครับแต่ว่าว่างทุกรอบครับ ยี่สิบเอ็ดวันว่างครับ สวัสดีครับวันนี้ป้ามาพบกับการออกกำลังกายของหลังซาดอีกเช่นเคยครับ มาแล้วครับมาแล้ว ลื่นไหม บรรยากาศกับเจ้าเจ้า น้ำคลองน่าเล่นครับ ใครจะว่ามาโคกนี่ปลาว่างยางมาอย่างเดียวว่าครับมาเล่นน้ำครับ ไปตั้งโต๊ะกลางน้ำกลางโคกวัวผมกินเหล้าไว้เกินครับ กินเหล้ากินต้มได้หมดกับต้มก็ทุกกฎหมายแล้วมั่งนี่เป็นไตครับผม ตรงนี้ต้มตู้กฎหมายเล่งจ้องกันกะลุยครับ กิจวัตรประจำวัน ของคนเลี้ยงวัวครับ ใครที่มีวัวผักเนื้อ ลองคอมเมนต์กันมามั่งนะครับใครที่จะดูคลิปนี้ว่า ผักเนื้อเขาแต่งวัวกันผันปลื้อผันปลื้อนะครับ ตักมาพูดคุยกันได้ในช่องทาง เฟซบุ๊กโกเมตุงส่งนะครับ อยากรู้อะไรก็ตักมาสอบถามได้นะครับ ผมจะ บอกให้ตามที่ผมรู้นะครับ แต่ว่าอันไหนผมไม่รู้ผมก็บอกผมไม่รู้นะครับ พี่น้องเจ้าเนื้อเจ้า ชาวสุโขทัยตากแผลมันนี่ที่ว่าเขาชนวัวกันเหมือนปากใต้นะครับ ตักมาคุยกับกับผมได้นะครับ ผม เลี้ยงวัวไม่ว่าปากไหนครับพี่น้องกันเป็นครับ นี่บรรยากาศก็มาเลยบรรยากาศ เดี๋ยวหลังสัตว์ก็ออกมาทางนี้ครับ ครับบรรยากาศ ตักมาพูดคุยกันได้ครับ นี่ผมมีเป็นจะทำเสื้อยี่สิบตัวเสื้อหลังซาดสิบเสื้อหมานินสิบครับเดี๋ยวผมจะไว้แจก Fc ตักมาตั้งเฟซผมได้ครับโกเมถุงทุ่ง เดี๋ยวผม จะลงเสื้อในเฟซบุ๊กผมนะครับตักมาโค้มาได้ได้ครับเสื้อขาส่งง่ายครับไม่มีค่าใช้จ่ายได้ทั้งนั้นครับ ให้ครับ Fc ทุกคนที่ติดตามตั้งเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดคนตอนนี้นะครับ ที่ว่ารับชมเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวผมไม่มีอะไรให้ผมก็ทำเสื้อไว้ให้ได้ใส่กันนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวราคาเป็นพันสองพันนะครับแต่ว่า มันก็มีคุณค่าทางจิตใจกันนะครับ ตัวห้าบาทหนึ่งบาทก็แต่ว่าผมให้มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ราคาไม่ใช่ตัวกำหนดว่าดีไม่ดีนะครับ ราคาเป็นแค่ เม็ดเงินขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้านะครับ เรา อยู่กันแบบมิตรภาพอย่าเอาเงินมากดขี่กันนะครับ อยู่กันแบบพี่น้องครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนก็พี่น้องกันเป็นครับที่มาหน่วยจนครับง่ายๆครับ แล้วผมขึ้นไปจังหวัดเปผมก็ได้ไปเที่ยวคายเที่ยวโคกหมู่คุณครับแล้วคุณลงมาภาคใต้ตักหาผมได้ครับ ผมพร้อมจะดูแลทุกท่านอย่างเต็มที่นะครับ เหมือนเป็นไก่นำเที่ยวนะครับง่ายๆพามาเที่ยวโคกมานอนที่ผมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ข้าวได้กินฟรีเลยครับดูแลเต็มที่ครับ ติดเร็ว ไม้แทงติดอยู่เร็ว เนี่ยสามนาทีแบบเรียวๆนะครับ <coughs> มาเยี่ยมมาชมกันได้ตลอดครับ ฝากกดถูกใจกดหัวใจกดติดตามกันให้ได้พันคนนะครับฝาก ท่านฝากแชร์กันกันนะครับใครมีทีมงานก็บอกให้เขากดติดตามมาให้ผมกันนะครับให้ได้สักพันคนพอครับ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ใต้ ใต้ บรรยากาศภาคใต้ นะครับผมไปที่ไหนๆถ้ามีวัวผมพร้อมจะใต้ทุกท่านได้ชมครับ ได้เห็นบรรยากาศชาวใต้ว่าวิถีชาวใต้ชาวชาวเขาทำกันบันปื้อ ในหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้างตักมาพูดคุยกันได้ครับ ผมไม่ยิ่งกับ นะครับตักกันมาได้ครับเลยบรรยากาศรอบๆนะครับ เลยน้ำโฟลว์ไล่สบายครับนี่ไล่ไปตึ้งกลางโคกเลยครับไส้นี่ อุดมสมบูรณ์กับปากใต้ เราต้องอนุรักษ์ธรรมชาติกันไว้มากๆครับ ไม่มีอดครับอยู่กลางคลองนี่ปลาได้พอได้ครับ พอได้กินกบได้ครับพอได้กินครับ ใครที่ว่าติดตามผมอยู่แล้วตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณไว้กันนะครับที่ว่าติดตามกัน ตลอดทุกคลิปช่วยกันดูช่วยกันแจ้งนะครับ ผมไม่ห่วงนะครับบางคนว่าผมทำคลิปลง YouTube เปื่อนิดนัวผมไม่สนใจครับถ้าตัวเต่ากันเขาอยากจนผมจนเป็นครับจนมิตรภาพครับผมไม่มีปิดบังเลยครับ ไม่ต้องยอบไม่ต้องไรครับ ใครอยากเห็นหัวหลังด้านก็ก้าวไปเลย YouTube ครับไม่ได้ยอบใจครับ ถ้าใครคิดว่าเอาน้ำมันได้ก็จนครับจนเป็นครับ อย่าจนมาครับตังไม่ตึง <laughs> เลยเดี๋ยวเห็นตังจนหลังด้านเร็วกันนะเยาวัวมาครับก็เอามาครับ ปลอมจนง่ายครับถ้าตัวเต่ากันเข้าเต่ากันไม่คาดไม่ได้ครับจนง่ายครับ เรียกมาครับทักสามทิปมาผมจนได้ครับ เปนาก็ไปว่านิกตี้นะครับแต่ถ้า ไม่ตียอบทำไรครับวัวนี้ เราทำเพื่อความชอบความนุกน่านนะครับความบันเทิงครับเป็นวิถีชาวใต้นะครับเราไม่ตีปิดบังกันใจมิตรภาพ สำคัญที่สุดผมแรงเสมอครับคำนี้ เดินกี่คลานยังวะ เดินมันหนังแบบเลย แต่มันจะเดินอันตรายอันกว่าอยู่ ไม่จบเลยตุกจบยีกังเด็ดแล้ว บายเกินไม่ตุกเด็ดว่ายน้ำมั่งวะ ยิกตัวน้ำนี่
เราลงมาถึงด้วย
ต้องเคยยิกให้ในกองเนี่ยแดงนู่นว่ายิกในน้ำเนี่ย
เกี่ยวกับเบื้อง
อย่าให้มันตุกไส้เลยมัดตุนลอยไปเลย เอาห่วงยางมามัดใต้โต๊ะมัน เออมันลอย อย่าให้ตีนถึงปืน มันกายตัวน้ำเอาเองมันเนี่ย ไม่มีอะไรชีวิตเดิมๆปกติกับทุกวันครับ อยู่กันแบบนี้ครับ เออจะเจ็ดนาทีแปดนาทีครับเดี๋ยวผมก็ลา คลิปนี้การหยิกวัววัวเจ้าที่ริมคลองกับบรรยากาศธรรมชาติไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยดูกันเยอะๆนะครับ ช่วยดันให้คนติดตามถึงหนึ่งพันกันนะครับเดี๋ยวถ้าบอลหัวเปิดวันไหนผมจะ เดินใต้ใต้ไล่หัวชนให้ดูทางช่อง YouTube ครับถ้าผมได้พันผู้ติดตามพันคนนี้ผมสามารถไล่ใน YouTube ได้ครับเดี๋ยวผมจะใต้ทุกท่านได้ชมครับแต่ตอนนี้ยังไล่ไม่ได้มันไม่ได้พันคนที่ครับ ใคร สนใจเสื้ออะไรแบบนี้ก็ทักมาใน เฟสบุ๊ก ก็มีนะครับเดี๋ยวผมไม่ใจทำที่แต่ว่าเดี๋ยวผมทำวันไหนก็ติดตามมาครับเดี๋ยวผมลงแล้วตักมาข้อกันได้ครับจะมานินหรือหลังทาดก็ได้หมดครับ สีขาวสีดำ ครับสองสีนี่เดี๋ยวผมจะทำอย่างละห้าตัวห้าตัวครับ หลังทาดสิบตัวขาวห้าดำห้าแบบนี้ครับ ใครชอบ นี่ ช่อง YouTube ผมมีประโยชน์ได้แบบนี้ก็ กดติดตามกดถูกใจ ให้ถึงปันคนกันนะกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับก้องครับที่ติดตามทุกคนครับ ที่คนติดตามกันมาตลอดครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ